อ้าวตื่นได้เหรอลูก ว้าว สวัสดีครับ Good morning. Good morning ครับ Good morning ครับ Morning morning morning. สวัสดีครับมาม่าก่อน สวัสดีครับ ทำดีๆนะ สวัสดีครับ ทำดีๆ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ทำดีๆแล้ว สวัสดีครับผม ไหนตูดชาบูเนี่ย ตูดชาบู หืม ตูดชาบู ตูดชาบูนะ อคิณ อคิณ สวัสดีครับมาม่าก่อน สวัสดีครับ เร็ว ทำยังไงตื่นเช้ามาต้องสวัสดีก่อนนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน เดี๋ยว สวัสดีครับก่อน ทำดีๆ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เก่งมากลูก เก่งมาก อ่ะ สวัสดีอีกทีสิ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ